ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าอมค่ะน้าอมนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นหมู่เนาะค่ะหมู่ที่เสียชีวิตไปแล้วหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะว่าเพิ่นอยากกินปิ้งปลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นอยากกินปิ้งปลาค่ะ กะความฝันของน้าอมสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าอมพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะน้าอมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้าอมค่ะ
ค่ะมานี่ก็ได้มาติดตามน้องเล่าความฝันกับน้าอมเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันต่อวีคค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดกะเข้าไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าอมพร้อมๆกันเนาะค่ะน้าอมฝันจังใดค่ะ
จ้า ฝันว่าอันผู้ตายนั่น เพิ่นมาขอกินปลา กินปลาขาว
อืม ค่ะ
เพิ่นมาบอกแม่พี่น้องเพิ่นเพิ่นจะว่าเพิ่นจะกินปลาขาวเพิ่นว่า
โอ
อืม้ ฝันเห็นคนตายเนาะ
ค่ะ
ค่ะฝันเห็นคนตาย
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ว่าไปบอกให้แน่เพิ่นก็ว่า ไปบอกป้าท่าให้แน่เพิ่นว่า
ค่ะ
เริ่มไปบอกป้าท่าเมื่อวานนี่มื้อเผาศพนั่นล่ะ ก็ละเลยว่าป้าท่าอันอีจอยมันจะกินอันปลาขาวว่า
ค่ะ
อ
ปลาขาว
เพิ่นอืยากกินปิ้งปลาขาว
ม
ปิ้งปลาขาว
อืมค่ะ
บัดนี้ไปพ้อกันเพิ่นเลยว่า ก็เลยว่าเพิ่นว่าอันโตสิไปไสเพิ่นว่า โตสิไปไสอุ้ยเฮากำลังเห็นหน้าโตเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปเที่ยวกันกำลังเห็นหน้ากัน บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อันอายุโตเท่าใดเพิ่นว่าอายุเฮาก็54 54บัดนี้เพิ่นก็ว่าไปชั่งน้ำหนักเบิ่งอันน้ำหนักโตเท่าใดบัดนี้ไปชั่งเบิ่งก็ได้60นะแต่
อืม อืม
อืม
ว่าอันชั่งอยู่นำไม้นั่น60.3แต่ว่าตัวผีว่านั่น60
อืม ค่ะ
จักมันสิเป็นจั่งใดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าสั่งในความฝันนั่น
ค่ะ
ป้าอุ้มนี่สั่งได้60กิโลเป๊ะๆเลย
60บัดนี้ไปชั่งอยู่นำไม้นั่นได้61โอ้63
ค่ะ
อืม
แต่ว่าน้ำหนักจริงของป้าอุ้มนี่คือ63กิโล
เออ 60.3น่ะนะเออ
โอ้ 60.3
60.3 ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า โตชั่งน้ำหนักเบิ่งเพิ่นสิบอกหยังได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะ
เออเพิ่นเป็นผี
ค่ะ
บ้านนี้ถามอายุกันเพิ่นก็เลยให้ไปสั่ง
อืม
น้ำหนัก
เออ
ก็บ่แน่เนาะ
ค่ะ
อาจอยู่ในน้ำหนัก
ก็บ่ฮู้แล้วล่ะ
ค่ะเพราะว่า
ตัวนี้
ถามอายุซื่อๆก็ให้ไปสั่งเนาะ
เออ
ค่ะ
ก็ว่าต่อวีกนั่นล่ะนี่พันเมื่อคืนวานนี่ล่ะบอกให้แม่ใหญ่นั่น
อืม
อื
ฟัง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ม
แต่ว่าผู้เสียชีวิตนี่ก็จักกันแม่นบ่
โอ้ยก็หมู่เดียวกันนั่นล่ะโรงเรียนชั้นเดียวกัน
อืม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เป็นหมู่เดียวกันเคยฝันเห็นเพิ่นบ่
เออ บ่ไปทำงานก็ไปนำกันรูปเพิ่นยังถ่ายไว้นำกันอยู่ <laughs> ตัวรูปอันนั้นน่ะนะไป
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานตะกี้ลักไปแล้ว
เพราะว่าเป็นหมู่กันเนาะ
เออเป็นหมู่กัน
ค่ะ
สิมาหาหมู่บ่จักแล้วบ่ฮู้
เพิ่นเสียชีวิตโดนแล้วบ่
ค่ะ
เสียดนแล้วโอ้ยตั้งแต่พ.ศ.เท่าใดล่ะ
จนลืมคาวพู้นล่ะอ๋อ
เออ บัก
ที่เป็นความฝันครั้งแรกของเพิ่นบ่ค่ะ
ครั้งแรกตัวนี้ล่ะ
ฝันเห็นเพิ่นเนาะ
เออฝันก็เลยไปบอกให้แม่ใหญ่นั่นฟังว่า
แม่ใหญ่นั่นก็คือพี่น้องเพิ่นเนาะ
เออ
อื
แม่ใหญ่
ม ค่ะค่ะ
ท่าแม่ใหญ่ท่าก็เลยบอกเพิ่นเฮ็ดไปกันแหละแต่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นอยากกินปิ้งปลาขาว
ค่ะ
เออ
แต่ว่าหมู่ที่เสียชีวิตไปแล้วนี่ว่าอยากแล้วอยากปลาเนาะ
เออเออเพิ่นสิไปเที่ยวไปหาไปพ้อหมู่บ่จักแล้วบ่ฮู้
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
เพิ่นอายุเท่าใดคุณป้า
50 53นี่ล่ะ
53
อืม
อ่า
ปีอ๋อ
อ่า
ค่ะ
อายุตายที่ตายนั่น
ค่ะ แต่ว่าก็บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
บ่ฝันเห็นจักเทื่อกำลังนี่ล่ะแต่
อยู่ดีๆก็มาเข้าฝันว่าอยากปิ้งปลาเนาะ
เออ มันเพิ่นต่อวิกนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขออกแล้วยามมื้อแลงมาก็ฝัน
เลขออกเออ เลขออกมื้อสองมื้อเออ
โอ
อื้
ค่ะ
มค่ะ ค่ะ
ฝันต่อวีคของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ความฝันอยู่ในความฝันนั้นเห็นเพิ่นอยู่กับไผค่ะ
แต่ว่า
ผู้เดียวเพิ่น
โอ้อยู่คนเดียว
อ่า
มาแบบปกตินี่ล่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็ไปเพาะเออ
เสื้อผ้าหน้าแพรก็ปกติ
ใส่เสื้อผ้าอยู่
พ่อเพิ่นอยู่ไสกุดว่า
บัดก็เลย พออยู่ในเรือนเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ปรากฏว่าไปเล่นเฮือนเพิ่นจังซี่บ่
กดว่า
ไปเล่นเรือนเพิ่นเพิ่นก็ถามไปเลาะไปหมดแล้วล่ะ
อืม อืม
แต่ของตะกี้ไปผ่าเนาะอันเว้าเพิ่นโตสิไปผ่านี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ ไปผ่าเนาะอันหมอผ่ามาแล้ว3คืน3มื้อจังฟื้น
อืม
เพิ่นอันโตไปนะเพิ่นว่านุ่งเสื้อผ้านั่นเสื้อผ้านั่นก็บ่ได้นุ่งเด้
ค่ะ
สิ้นก็ขาดเสื้อก็ขาดเกิบก็บ่ได้ใส่บัดนี้ลบมาเป็นหมอกอยู่ทางเมืองผีนั่น
โอ
อ้
ค่ะ
้ฝันเห็นเมือง
อ
เออเจ้าของก็ได้กลับมาคันของอันนี้ก็สิไปเลยบ่จักคือ
ผี
อื
ค่ะคนยิงอยู่
ม
ค่ะ
น่ะว่าอันเห็นหมดผู้ใดผู้ตายนั่นพี่น้องเห็นหมด
อยู่
ค่ะ
ในหมอกนั่นบ่ค่ะ
เออในหมอกนั่นที่ว่าอัน้บ่ได้เกิบก็บ่ได้ใส่เสื้อก็ขาดสิ้นก็ขาด
โอ
ค่ะ
ที่ไปผ่าอยู่บนนั่น
อืม
อืม
ผ่าอันพ.ศ. 63
ค่ะ
เขานัดผ่าน่ะ
แต่ว่าก็โชคดีกลับมาได้เนาะ
อืม
กลับมาได้
ค่ะ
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 เป็นหมอก
แต่ว่าให้ตีเป็นตัวเลขนี่ก็คืออายุเพิ่นนี่ก็
อายุต้นน่ะเอออายุนั่นล่ะ
53 ปีเนาะ
53 แต่ว่า
53
ค่ะ
น้ำหนักนี่ก็
น้ำหนักก็60 60แต่ว่า60นั่นเพิ่นว่าบ่ได้จุด3ดอก60ซื่อ
60 ถ้วน
ในความฝันเนาะ
ๆเออในความฝัน
แต่ว่าน้ำหนักป้าอมอีหลีนี่คือ
ค่ะ
ไปสั่งเบิ่งก็
60.3
60.3 นั่นล่ะผีก็ฮู้ว่า
อื ม
อืม
ข้อยอายุอัน60
ค่ะ น้ำหนัก
อืม
60
ค่ะ
เพิ่นบอกเลยเดะ จักสิบอกเลขจักสิบอกหยังแล้วบ่ฮู้ตัวนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โตโต
ฝัน 60
60 นี่เพิ่นเว้าออกมาเลยแม่นบ่
60เนาะ
เออเว้าออกมาเลย
ว่าน้ำหนัก 60
เออฝันเห็นคนตายเพิ่นจะกินป้ลานั่นล่ะ
โอ ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมเนาะ
ค่ะ
อืม
60ก็หันหัวขึ้นนำเนาะ เพราะว่าเลข 6กับเลข
ค่ะ
60 เออ
9นี่ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ
เออเออ
ค่ะ ฝันต่อวีกเลยเนาะก็สำคัญอยู่เดะ
ก็บ่แน่เนาะ
ก็บ่แน่แล้วล่ะบ่ฮู้
ค่ะ
เพราะว่าตายไปหลายปีก็บ่เคยฝันเห็นว่ามาอยาก
ก็บ่แน่ค่ะ
บ
นั่นอยากนี่นำจักเทื่อ
่ เคยบ่เคยนี่กำลังนี่ล่ะ
เพิ่งฝันเห็นเนาะค่ะเนาะ
กำลังเห็นฝันเห็นนี่แหละเออแต่
ค่ะ
ค่ะ
อู้ตายได้จักปีบักลูกชายน้อยมันจนบ่ใหญ่แหละ
โอ้ค่ะ
บักไทห่างเพิ่นน่ะ
จนใหญ่เป็นบ่าวบ่ค่ะ
อืมอืม
อืมแปลว่าหลายปีแล้วเนาะ
กำลังฝันนี่ละเออ
ค่ะ
เพิ่นสิอยากอันนั้นอันนี้บ่จักแล้วบ่ฮู้นำเพิ่น
ค่ะ เพิ่นก็เป็นหมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกันนั่นล่ะโรงเรียนนำกัน
อืม เพิ่นได้53 ปีเด้เนาะ
53
53 ปี ค่ะ
ข้อยก็54น่ะนะ
อืมน้าอมก็54 ปี โอ้แต่ว่าเขาโรงเรียนอยู่ห้องเดียวกันเนาะ
เออห้องเดียวกันข้อยก็ตกนะเพิ่นมาทันข้อย
อืม เพิ่นตกสั้น
เออข้อยละตกชั้นข้อยละตกชั้น
เพิ่นก็เลยขึ้น ทัน อืม
<laughs> มันเขามาทัน
ค่ะ
เลยลืมกันปีหนึ่งเนาะ
อ่ะ
ค่ะ ก็เลยเรียนปีหนึ่ง ค่ะเอาไปตัดเลนเนาะค่ะเนาะ
อืม
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืมลอง
จักใบสองใบลองเบิง
อืมเออลองซื้อลองเบิ่ง
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของน้าอมมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ค่ะ
เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะน้าอมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ ขอ
ะ
ค่ะ
บคุณค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้าอมเนาะค่ะน้าอมนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นคนที่เสียชีวิตก็คือว่า หมู่เพิ่นเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้วเนาะค่ะก็มาเข้าความฝันว่าอยากกินปิ้งปลาขาวเพิ่นว่าเนาะค่ะอยากกินปิ้งปลาขาวแล้วก็เว้ากันไปกันมาแล้วก็ว่าอยาก หูจักน้ำหนักน้าอมเนาะค่ะกลับไปสั่งเบิ่ง น้ำหนักน้าอมก็เลย60เพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่า น้ำหนักของน้าอมจริงๆนี่กะ 60.3เนาะค่ะน้ำหนักเพิ่นเนาะค่ะกับตัวเลขของเพิ่นกะ6053ก็คือ อายุ ที่คนเสียชีวิตเนาะค่ะ 60.3นี่กะ น้ำหนักน้าอมตัวจริงเนาะค่ะ ที่ว่าได้ฝันเนาะค่ะน้ำหนักของเพิ่นกะ60.3ค่ะ16พฤษภาคม2567ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของน้าอมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ